อยู่หน้าทองพูหน้ากำนันเก่าพุ่น
โอ้อันนี้คือแก่มาแม่นบ่พ่อ
เสียมาดิ กดว่ารถไถ ปีนมากกับอยู่ล่านี้เลย
โอ
รถลากก็ลากมาล่านี้เลย
้
ลากมาแล้วก็มาสวบเปลือกพวกหินสองก้อนนี่เลยเนี่ย
ครับ
พอมากแล้วว่าท่านบ่บ่ต้องเฮ็ดหยังแก่พอดอกนี่มากแล้วนี่
ครับผมครับครับ
มันบันไดพอก็อยู่จังซี่แล้ว
ครับ แกมาโดนแล้วบ่พ่อนี่
มันสุก วันที่สี่ สุกที่สี่บ่ฮะ สุกที่สี่
วันวันที่สี่
ครับวันที่สี่
เป็นจังไหนค่อยสาเหตุที่ได้แก่ไอ้เงาไม่เงานี่มานี่มีนิมิตจังไหนมีฝันจังไหน
นี่มีตัว พระลานมาหดดอกไม้นี่นี่ดอกไม้กับปูมันตัวอย่างหมูเด้น่ะ
ครับ
สลับสี มานี่อันนี้หน่อยมันก็เลยว่า ไอ้แจ๊กยับไปน้องจะให้ว่าท่านถูกจับอยู่หรอกมันติดหัวใจผมแล้วนะเดี๋ยวก็ปู
ครับ
ลูกไปห้อนไป มันเป็นงูใหญ่อยู่ในนี้
งูใหญ่
งูใหญ่งูใหญ่ว่าท่านนี่นะ
งูอีหลีบ่เดี๋ยวนี้
ผู้ผู้ผู้อายกับน้องเห็นผู้อายกับน้องเห็น
เฮ้ยจังไหน โอ้
บ้านนี้ก็ได้ตึ๊บหัวใจผมผมรู้จักแล้วเว้ยพ่อกันอย่างไรผมจะขอให้ดอกเพิ่น เนี่ยขอให้
อืม
ก็เลยก็เอื้อนมูมากก็เลยไปเอาไม้ลบไปลากมา
ครับ
ลากมาก็มันสูบคนนี้ด้วยนี่ เพิ่นก็มาแล้วดิมาเพิงวุ่นๆมันเดี๋ยวดิน่ะ
อืม
พอดีขอไม้ฮอดเพิงลูกมูอยู่เนี่ย เนี่ย
เพิ่งมาทันทีเลย
เพิงมาทันทีเด้มื้อเนาะ เพิงนี่มาเลยดิ บ้านนี้ยามมื้อเช้ามากอะเพิ่นก็บอกคือเก่าล่ะ ประกาศบอกบ้านบอกเมียงเราเด้อว่าซั่นเพิ่นมาอยู่นำเฮาแล้วว่าซั่นแต่ว่ามื้อมันพุธนี่ให้ลูกหลานเนี่ยเพิ่นก็เอิ้นผมลูกหลานลูกหลานเนาะ
ครับ อืม
เป็นลูกชายเพิ่นว่าซั่นเด้อเพิ่นว่าน่ะก็ซ้ำเป็นลูกชายนั่นล่ะ
ครับ เวลาเพิ่นมาสื่อสารมาบอกนี่เพิ่นเพิ่นมาครับสื่อสารแบบใดบอกแบบใดครับ
เพิ่นเพิ่นเขาทั้งส่ง ผมไปเขาส่งอยู่พุ่นนี้ไปเขาส่งศีลจำศีลอยู่นี่ละ
ครับผม
จำศีลอยู่นี่ ไปเขาส่งอยู่บ้านดงไผบ้านพุ่นนี้ เพิ่นก็สุบหัวหน้าหัวโขนนี่ตัว คือผมส่งผมผมส่งนี่เพิ่นสิส่งให้ผมนี่ตลอดนะ
ครับผม
เขาทางใจทางไหนทางไหนทางเสียก็บอกอยู่คือผีบ้านี่แล้วบอกไปก็บอกกับเพิ่นนั่นละ
อืมครับผม
แต่ว่าเว้า ถ้าโตเจ้าของผมนี่ก็ยังมืดป้ามัวดินอยู่
ครับ
คล้ายๆว่าโลกสมมุติแต่ว่าอยู่ในความเป็นจริงหมด
อื
เนี่ย
ม
จังเสาหัวจังซี่กับอยู่ไหนเราก็พาไปเบิ่งเรามักต้นไหนน่ะเนี่ย
โอ้ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในบริเวณนี่คือเพิ่นเป็นผู้เลือกเอง
ที่ยัง เป็นผู้เรียกอย่างเบิดจังซี่น่ะ
โดยการมาซื้อผ่านอีพ่อนี่
ครับครับเนี่ยเนี่ย เขาร่างใจเขาร่างอะไรส่วนมากฟันนี่เขาเนี่ยเวลานอนบ่เราบ่อยากรบกวนหรอกไม่รบกวนกับเขาที่เขา
อืม
ช่วงนอนไฟสิอิ่มแหละ
ครับผม
แล้วก็เสด็จปั๊มเลย
โอ้แล้วบัดนี้เพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นเป็นพญานาคบ่คือว่าเพิ่นว่าเพิ่นเป็นอันอิหยัง
เนี่ย เพิ่นเป็นพญานาคราชเมื่อคืนยังมาซ้ำอยู่อยู่ ว่ามาจะดักผุนนั่นใส่ก็แล้วนะครับจะโนด มาคำจะโนดพี่เนี่ย
โอ้เพิ่นมาแต่คำชะโนด
ครับเนี่ยมาคำจะโนด
ครับ
มาคำจะโนดยังมาย่ำอยู่ย่ำไม่ผู้เสียนะ
ครับ
แต่ว่ากับบ้านเมียงเขากับบ้าน ผู้บ่เสียกับเครื่องบ้านผุนละ
ครับผม
ว่ากัน
อืม
ต้นปลายสาเหตุมัน
เป็นหยังก็ได้เอาสเปรย์มาฉีดไว้จังซี่ล่ะบัดนี้พ่อ
เพิ่นมักไล่
โอ้เพิ่นมาให้
มักกวาดมักอันนั้นนะ
อันสเปรย์นี่เพิ่นก็บอกมาฉีดไว้คือกัน
ไล่เพิ่นก็เขียนนี่ดิ
โอ้เพิ่นเขียนให้พร้อม
เขียนในความนี้แต่ว่าแต่ว่าเขียนในกระดาษงาม
ครับ
เก้าส้นเก้านะท่านว่านี่นี่โค้งโค้งโค้งส้นโค้งโค้งส้นโค้งไล่แต่เราเขียนในกระดาษงาม
ครับ ครับ
แต่มาเขียนใหม่มันก็เลยบอกงามนะ
โอ้มันก็เลยเบิ่งนั่นติ
เออนี่นี่ เอาไป เหยียบไปกันนี่นี่นี่จะโค้งนี่โค้งโค้ง
ครับ อืม
โค้งโค้งโค้ง มักไล่
เพิ่น เพิ่นว่าสิมาอยู่นำเพิ่นว่าสิมาซอยเฮ็ดซอยสร้างนี่หมายถึงว่าจังไดนี่ครับพ่อ
เพิ่นจะมาเฮ็ดมาสร้างฮอด เพิ่นว่าบ้านหนม่วงนี่เป็นผู้โชคดีที่สุด พญานาคโพนี่บ้านหนม่วงนี่ประกาศบอกบ้านหนเมียงเขาเลยแต่ว่าบ้านเมียงเครื่องบ้านเมียงบ่เสียหรอกว่าแต่ว่าเราก็ว่าสิค่อยมาอยู่ดอกว่าซั่น
อื มครับผม ครับ
ค่อยมาอยู่ดอกว่าซั่นเราว่า
อืม อ๋ออันนี้มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะไผเชื่อก็ก็มาตัว
เออบ่เสียก็ ก็จะลบหลู่นะเพราะมันเป็นรัก
ไผบ่ ครับ
รักบ้านรักเมียงเฮาเฮาเคยบูชาปฏิบัติมาตลอด
ครับผม อืมอันนี้เฮ็ดไว้แต่โดนแล้วบ่ครับนี่ดอนตะปู
โว้ยด่วนเลยดิ จำเก่าเพิ่นบ่มาปฏิบัติขัดสีหยังเนี่ยเศร้าหมองลงหมด
โอ้
กกไม้ใหญ่ก็มาปั๊มให้พ่อให้เด้อนี่
ดอนตะปูนี่ติ
ปั๊ม นี่เด้กกไม้ใหญ่ก็ลงให้พ่อเนี่ย
โอ้
มันสิทับสร้างมางัวกล้วยพ่อเนี่ย
ครับ
ตะกี้ม่วงลงมาเพียงงามตั้งแต่งานเอาไปขายได้
ครับผม
เจ็ดตันแปดตันพุ่นน่ะ
ครับ
งานน้อยๆมันบางต้นมันด้วยพุ่นน่ะ มึงเงามันด้วยมันน่ะ
อืม
เนี่ย
แล้วบัดนี้เพิ่นบอกบ่ว่าเพิ่นชื่อว่าจังไดบัดนี้พอเพิ่นมาอยู่นำ
เพิ่นบ่ทันได้บอกชื่อเพิ่นว่าแต่ นักราชใหญ่โลดเพิ่นว่าแต่ซ้ำนี่ล่ะ
โอ้เพิ่นว่าเพิ่นเป็นนาคราชใหญ่
เพิ่นบ่ได้บอก เออพญานาคราชใหญ่เพิ่นเพิ่นว่าจังซั่นเพิ่นนั่นคำชะโนดเพิ่น
โอ้เป็นซั่น
ทีแรกมื้อนึงก็บอกว่ามาเตียงข้อให้ดี
ครับ
เตียงข้อให้เบ็ด เอาค้อนปอนทุบจังได๋ก็บ่ไปเงี้ยจะอยู่ไร่นี่บ่ซั่นเลย
โอ้
วันนี้ลูกชายมันบัดพ่อไว้นี่ไว้พอดี
ครับ
ต่อลงนี่สามบาทต่อกันสามบาทระหว่างพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ครับ
เดี๋ยวเราเลี้ยงมาเพียแล้วมาที่คนทางไว้เป็นข้อดิ
อืม ครับ
ไว้เบิ่งไล่พี่น่ะ เป็นยังไงเลี้ยงความนะ
ครับผม พูดถึงว่า อ่าไม้นี่มามาลักษณะ ที่ยังบ่มีหงอนมีหยังบ่ทันมีหยัง
บัว บัว
คือเฮามาตกแต่งใส่เอา
ตกเตียงเลยเอา
โดยการเพิ่นบอกว่าให้ไปเอานั่นเอานี่มาตกแต่งใส่หันใส่นี่บ่ครับ
ครับครับ มาวันแรกผมมาติดตา ผมมาจุดธูป จุดเทียนรับเอา วีซ่าผมมันให้ก็เป็นวีซ่าพี่บอกนั่นละ
อื
ผมเบามาจุดธูปเทียน
มครับ
ผมก็ มาพุทธพี่น้องมาต้อนรับมือวันพุธนี่ก็พี่น้องก็มาหลายเดือนแม่นเบิดแล้วนี่
ครับผม
แต่ว่าเครื่องบ้านนึงก็จะมันเสียดอก
ครับผม
แต่ว่าผมก็บอกไว้ว่าเสียก็จะลบหลู่นี่มันหลักบ้านหลักเมียงมันเฮานะ
ครับผมครับ
เมื่อคืนผมบอกผมเฮ็ดอันนี้
บอกเฮ็ดหยังพอ
นี่ นี่
หมายถึงว่าโอ้เฮ็ดตัวไว้ให้
พี่น้องเขาสิมาหลายสิเริ่มมาแล้วนะ
พี่น้องเฮามาบูชา
เพิ่นสิเพิ่นเริ่มเฮ็ดเริ่มสร้างแล้วว่าซั่นเนี่ยเริ่มมาเฮ็ด
อืม ครับ
เตือนกับผมกับฟ้าไปซื้ออันนี้มาได้เนี่ยเนี่ย
ครับ
เนี่ยซื้อมามาเฮ็ดเอื้อนหมู่มาเฮ็ด
อืมบายสงบายสีอหยังนี่เขาก็เอามาเนาะ
นี่ของตามาเช้านี้เนี่ย
โอ้เพิ่นบอกว่าให้ให้เอาบายสีมาใส่
เดี๋ยวเพิ่นสิเฝ้าเฮ็ดเฝ้าสร้างเพิ่นว่าบ้านเมืองบ่เจริญโดนแล้วนะเพิ่นว่าน่ะ
อืมครับผม
เพิ่นจะเริ่มต้นใน เริ่มต้นนั้นพุทธบางนึงนั่นล่ะ
ครับผม
เนี่ยจังว่าเพิ่นมาเฮ็ดอันนี้ พี่น้อยน้องเขามาก็ได้จุดธูปจุดเทียนผู้ใดมักรูปมักคำมักของพวงมาลัย
อืม ครับ
โชคมานี่ยังยังก็ ลูกเอาคำเอาเพิ่นก็ว่าไปซั่นละ
ครับผม
เจ้าแต่ดวงไฟสิ้นมันบ่ซ้ำกันน่ะนะเพิ่นว่าน่ะ
อืม ครับผมครับ เอาบัดนี้เขาประเด็นสำคัญนี่บัดนี้พอเพิ่นมาอยู่นำคือว่าเพิ่นมาให้โชคให้ชัยแล้ว
เพิ่นมาอยู่เพิ่นก็ให้อยู่
ครับผมเพิ่นให้ตัวใดล่ะพอเว้าสู่ฟังหน่อยเพียง
เพิ่นให้เมื่อคืนนี่ย่านพี่ย่านน้องบ่ถือนี่
ครับ
อยากพี่อยากน้องสองมือสามมือล่ะ
ครับ
มานี้เมื่อคืนนี่เพิ่นก็ให้อีกอยู่
ครับผม
คันอยากได้ก็สิให้
ก็อยากได้อยู่ก็
เออโอ้ยอยากได้จนมาหาพุ่นละเนาะ
เอออยากได้อยู่
เพิ่นว่าสิเริ่มเฮ็ดเริ่มสร้างแล้วนะบ่แพงนี่
ครับผม เอานี่ก็คือ อันนี้แม่นพ่อจำเนาะครับเนาะครับพ่อจำ
จำจำไม่แล้วก็หญิงเล่านี่ล่ะ
ครับ จำไม่แล้วก็เป็นผู้ปฏิบัติปัฏฐากอยู่ในนี่ละ
ผู้เฮ็ด
เออ
ตามคำสั่งของเพิ่นนี่ล่ะที่ว่าเราสิว่าเราเฮ็ดไป
ครับผมเดี๋ยวตอนนี้ ครับผม
เสียเราก็อีกอย่างหนึงผู้บ่เสียก็บ่เป็นหยัง
อืม เอาอันนี้ก็แล้วแต่
ว่าเราก็เฮ็ด
ผู้ใดเสียก็
ไปพิจารณาญาติเอา
มันก็มีผู้เสียผู้บ่เสียเป็นเรื่องธรรมดาละนี่เนาะ เออ
แต่ว่าว่าบ่เสียก็ว่าถ้าฟังตัวน้ำเล่าอยู่ดิว่า
เออ <laughs> กันว่าบ่เสียก็ได้
ถ้าเอาตัวเราคือเก่านะแต่ว่า บ่กล้าลงมานะ
อ่าแต่ว่าว่าเพื่อนตัวเลขนี่หกก็ได้มันมานี่เฮ็ดเฮ็ดตั้งแต่หลายมือเพิ่นก็มาบอกอยู่บ่พอ
ว่าบ่เสีย
บอกมือมันกินมือนึงนั่นแหละ
โอ้เขาก็บอกมาบอกมือวันศีลบางนึงนั่น
แต่ว่าเราบ่เว้าเป็นตัวเราสิเขียนมาจังซี่ล่ะเราเขียนมาแล้วมาให้หมู่ให้
เพราะว่าผมจำ ผมจำพรรษา
เราเขียนอะไร
โอ้
น้ำเพลินที่ผมกินแล้วเมายาเนี่ย
ครับ
จำศีลน้ำเพลินมาเนี่ย ที่เจ็ดศีลแล้วก็เจ็ดพุทธคนเกิดวันพุธ แล้วก็ถือพระพุทธน้ำเพลิน
อืม
เฮ็ดน้ำผีได้ให้ผมน่ะ
ครับ
เฮ็ดน้ำผี นี่เพิ่นว่าให้พี่ให้น้องผมศีล
เอา
ผู้เปลือกมันมันนั่น มันนั่นบ่นั่น
ว่าเขียนตัวใหญ่ๆจักบาทนี่เพียงเออ
มันเปลือกมันเขียนบ่ได้มันก็เลยเขียนตัวใหญ่มันว่านี่
เออเขียนตัวใหญ่ๆนี่
เขียนในพวกนี้แจกพี่แจกน้องกับพี่เด้พี่เด้
เพิ่นบอกให้เขียนจังซี่แล้วว่าเมื่อคืนนี่
นี่ ก็เลขสามตัวแล้วผมสับแล้วเนี่ยได้สิบเอ็ดตัวเนี่ยนี่นี่
ปาดตัว
บอกพี่บอกน้องว่าน้องก็บอกตัวนี้แล้ว
อันเพิ่นตัดให้พร้อมเรียบร้อย
ตอนนี้พ่อหมดล่างอยู่ในนี่บัดนี่ตอนนี้กันอยู่นั่นหม้ด
โอ
ใส่หัวประตูนี่นะก็ใส่อัน
ครับ
อัน บนหมดล่างย่างละเท่านั้น
โอ้ซึ่งเลขเลขไอ้สองตัวนี่เพิ่นก็ตัดออกมาจากนี่ละจี
แต่มาจากนั้นผู้ปึกนี่ผมถ้าผมไม่ผมจะเขียนนี่สิเขียนนี่บอกคนน่ะนะเพิ่นว่าว่าเข้าใจดอกว่าท่าน
อืมเอาง่ายๆว่าเลขนี่ก็คือเจ็ดเจ็ดกับเจ็ดหกเท่านั้นตัวนี้เลขไหม
ปึกก็จะไป
ครับครับครับมา
นั่นละอยู่หมองเดียวนั่นละแต่ว่าเพิ่นเพิ่นบอกเพิ่นจากบังอยู่เด้อ
ครับ
ว่าเพิ่นเป็นปู่ฤาษี
ครับผม
ผมก็เลยเป็นปู่ฤาษีนำกับเรานะเพราะว่าผมเป็นเป็นลูกเป็นหลานของเรา
ครับผม บังนี่คือเพื่อว่าเพิ่นสิบังบังตัวใดพอลองเว้าสู่ฟังดูเอาโดยดุลพินิจอีพอนี่ละเอา
อันนี้ผม แล้วสมสมมติว่าบังเนาะอันนี้ก็เลย
ครับเพิ่นสิบังบังในลักษณะใดลองวางดูบัดนี้
ก็เลยได้เขียนเพิ่มอีกเห็นบ่นี่
โอ
แปดเป็นสามสามเป็นแปด
้ อ๋อ
คันบ่ได้ก็เอาเจ็ดมาใส่หนี
ครับผม
เนี่ยนะนี่เนี่ยก็ยังสามเจ็ดเจ็ด
โอ้ที่ที่กิ่งเพิ่นให้มากก็คือคือให้ตรงตัวมาแล้วแต่ว่าอีพอมาอ่าอันนั้นให้มามาแก้ตัวบังให้ซื่อเนาะ
เป็นบาเพียว่าตอนผู้เปียกมันสิบ่เปลี่ยนแนวเดียวอย่างที่จะเอาตัวใดหลายตัวบ่เอาดอกจังซี่นะ
คืนนี้เรามาบอกไม่ว่าผู้ผู้ฝึก
โอ
เราเลยมาว่าเฮ็ดจังซี่ไป
้
ก็เลยว่าพูดเลยว่าเฮ็ดจังซั่นนั่นน่ะผู้ว่า
ให้พี่ให้น้อง จัง
อืม
เปลือกก็สิได้เบิดนั่นน่ะ
ซั่นเขียนไปบอกเพิ่นโลดว่าซั่น
เอาเอาเขียนเนี่ยสั่นเขียนเนี่ย
ผมไป
ทายเอาก็ได้
ยายอยู่บ่อาจารย์ยายอยู่บ่
ฮะยายเลยเอาให้เกลี้ยงตับเลยนั่น
ทายเอาก็ได้
ฮะยายเลยสัน
ครับเอาให้เกลี้ยงตับเลย
อันนั้นก็ซ้ำนั่นเลขสองตัวก็ซ้ำนั่นละสิบเอ็ดตัว
ครับ
อันนี้เลขสามตัวก็เขียนมา
เรามาจากนั้นน่ะ
เลขสามตัวมีอย่างสั่นเลขสองตัวก็ตัดออกมาจากเลขเอ่อสามตัวนั่นละ
จากนั้นละ
เราเฮ็
นั่น
เพิ่
ดให้พร้อม
ละนั่นละ
นสับไปสับมา
แล้วเราว่า ซุ่มนี่ปึก
อืม
เราเลยบอกเมื่อคืน
เจ็ดเจ็ดเจ็ดก็ยันมาเข้าใจก็ย่อมาจากที่นี่นี่นี่
ครับ
อืม
แล้วว่าบอกต่อหน้าเราบ่เป็นหยังว่าซั่นมื้อนี้
แปดเจ็ดกับสามเจ็ดเจ็ดก็ตัวเดียวกันละ
ครับ
ยังมาเข้าใจก็เลยซ้ำอยู่ซื่อดอกมันไม่ได้ก็เลยตัวเดียวกันล่ะ
อ่าอ่า ครับผม อืม
เพิ่นก็จะเพิ่นจะไปเฮ็ดภาษาแล้วท่านเพิ่นว่าน่ะเพิ่นบ่ตัวดอก
ครับผมเพิ่นว่าเพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้างอีหยังก่อนล่ะพ่อ
เพิ่นจะเริ่มต้นแต่หนีว่าท่าน
ครับ
ที่บอกไปเรื่อยๆแม้แต่ละมือ
เพิ่นจะคือบ้านเฮือเมียเฮ็ดมาอยู่จักสิเฮือหยังผมบ่รู้จักเรื่องหม้อง
โอ้แต่ว่าเราเพิ่นก็ยังบ่ทันบอกชัดเจนว่าเพิ่นสิเฮ็ดอีหยังก่อนแต่ว่ามีแต่บอกว่าสิเฮ็ดสิสร้างเท่านั้น
บ่ เฮ็ดสิสร้างสิเฮือบ้านเฮือเมียเฮ็ดมาอยู่เริ่มต้นนี้ว่าท่าน
อืม ครับผม
เริ่มต้นนี้ว่าท่าน
อืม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 
จักเฮ็ดสิสร้างหยังว่าแต่ว่าสิเฮือบ้านเฮือเมียเฮ็ดมาอยู่
ครับเอาเดี๋ยวบัดนี้ลอกตัวหนังสือให้เรียบร้อยก่อนบัดนี้
เรียกว่านี่ล่ะเขียน เขียนแบบบ่อนตีบ่ยังไงเอาไว้แล้วก็โอ้ยหลายตัวโพดจังซี่ตัวใช่แล้วก็แล้วจังนะ
ครับผม
นิ่งๆลูกพ่อ อ่าเออนี่ละนี่ละเอาอันนี้ต้นฉบับต้นฉบับ
ฮะ
นี่แหละ ผมก็มาเตรียมหัวพญานาคนี่ เตรียมอยู่สองมือสามมือก็บ่ได้พอสองเจ็ดสามเจ็ดเนี่ยมันก็เริ่มกันอะไรบางลาเรียกก็มันบอกเลยน่ะ
อืม
สองเจ็ดสามเจ็ดเนี่ย บานี้เจ็ดเจ็ดมาใส่บานี้มันเจ็ดเจ็ดมันก็แบบไอ้นั่นผมเด้ เจ็ดพุทธเจ็ดศีลพอดีนี่ล่ะ
โอ้เจ็ดพุทธเจ็ดศีล
เจ็ดพุทธเจ็ดศีล
ที่ที่บำเพ็ญอยู่นี่เนาะ
และเนี่ยบำเพ็ญอยู่เนี่ยเนี่ย
เจ็ดพุทธเจ็ดศีล
บานี้ตัวนี้มาจากนี่มันสิเร่งมากที่ได้บานี้
ครับ
แปดเจ็ดหก
อืม
เราจะบอกจริงบ้าง
ครับ
สอง เจ็ดเจ็ด เลขแปดอยู่ในบักลาวนั่นเลขแปดอยู่นี่มันนี่เลขหกอยู่นี่
อืม
เราบังคล้ายๆก็เราบัง
เจ็ดเจ็ดมาเห็นบ้าง
บังยังไง
นี่คือเสือมาบังเลยเนี่ย
อืม
ตีมาเนี่ยผมเลยเอาแปดเจ็ดหกมาใส่ตัวแห้งนี้นี่นี่
ครับ
ที่แรกมันจีลายมั่งสิ ลายมั่งสิ
อืม
ก็ถือว่าบังนี่
ครับ
เพราะว่าเพราะว่าผู้สาวบ่เป็นก็สิบ่ได้นี่
ครับ
ผมก็เลยยกไว้ทั้งแท่งให้ นี่
อืม
ทางตะวันศึกษาศึกษาลงสิ
ครับ
นี่ตีก็ว่ามันจริง
ครับผม
เพราะมันสิมาบอกซื่อๆนี่คันเพิ่นมาบอกก็บ่ได้นั่นนี่นี่เฮ็ดอิหยังคือกันนี่
ครับผม ครับ
เพิ่นว่าเพิ่นสิเริ่มเฮ็ดเริ่มสร้างแล้วล่ะ
ครับผม
บอกพี่บอกน้องเด้อ
อ
เขียืน
ม
เขียนตัวใหญ่ๆเนี่ยเนี่ย เอาไปสิไปให้เขาบ่ได้ดอกเขาเปลือกเปลือกเปลือกไว้นี่
ครับอ๋อเขียนแล้วบ่ เขียนแล้วบัดนี้ เดี๋ยวเขียนเอาว่างไว้หั่นละเอาว่างไว้หั่นละ
คำว่ามันตัวว่ามันหยังเด้อันนี้คือความมันจริง ตั้งแต่พระมูเฮ็ดพระมูสร้างนี่ก็คือคิดว่าโลกนี้สมมุติที่แต่อยู่ในความมันจริงเบิดนะ
อืม ครับ ครับผม แต่ว่างวดนี้นี่ ปู่เพิ่นว่าสิงวดแรกเนาะสำหรับเลขปู่เพิ่นให้ก็คือให้งวดแรก
ถือว่างวดแรกเพิ่นเพิ่นบอกประกาศไปเลยนะ
ครับ
บอกพี่บอกน้องเขาบ่เห็นนำกันนี่เอาแล้วคือพ่อเราบอก บอกพี่บอกน้องแล้วว่าท่านเอาบอกกันบ่บ่ส่งข่าวเพิ่นเพิ่นบ่รู้จักดีว่าท่าน
อืม ครับผม
เขียนตัวใหญ่แจกมาเลยแจกก็บันแดงไปซื้อนี่ก็แจกมาเด้อน่ะ
อ๋อบัดนี้ก็ มาฮอดมาถึงแล้วก็สิส่งข่าวให้ปู่ซั่นตัวบัดนี้เนาะ
ส่งตัว
นี่ล่ะบ่แม่นส่งแต่ในประเทศส่งฮอดนอกประเทศบัดนี้ เออข้าแต่ได้โชคได้ชัยนำกัน
เพิ่นบ่เฮาสิมา หาแรงแปลงเบ้าเนาะ
ครับผม
วีซ่ากับเพิ่นบอกพระหมู่เว้าหมู่นี่เล่าละสอนน่ะ
ครับ
ภาษาผีบอกภาษาอีสานมันเฮาน่ะ
โอ้ครับผมแต่แต่ว่า
ผีบอกเพิ่นบอก
โดยส่วนตัวแล้วก็บ่ได้ร่ำเรียนมามีแต่เพิ่นบอกโลด
บ่เพิ่นบ่ได้ลำเลียงนี่ขี้เราเมายาคือกันละ
อืม
ขี้เราเมายาเราก็ยิงนั่งผมก็มักดีดพิณ
คนมาบ่เสียเราเราบ่อยากว่า
โอ้
เพิ่นมักเสียงพิณ เสียงพิณนี่เพิ่นมัก
อืม
มักม่วน
เพิ่นมักม่วน
เอาคันผู้ใดได้โชคได้ชัยค่อยเอานางรำมาฟ้อนให้เพิ่น
อันดีดพิณก็นี่ฟ้อนใส่พุ่นดิฟ้อนใส่ตังยางตังยางพุ่นเด้
ครับ
แต่ว่าผู้อื่นแล้วก็ลังเสียก็สิบ่เห็นดอกผมเดี๋ยวยังผมอยู่
ครับผม
เพราะว่ามันหูหนาตาเทียบ
อืม
พวกพุทธเจ้าสร้างหูหนาว่าซั่นแต่ว่าบักลาวตาเทียบนะเพิ่นบอกนะ
อืม ครับ
ก็เลยเหลียวเห็นหยังมานี่นะ มานี่เหลียวเห็นนี่สิดิ
อืมอืมอืม
ทุกสิ่งทุกอย่างเหลียวมาแต่เถียงหน้าพุ่นเหลียวเห็นล่ะ
ครับผม อืมอืม
เราบอกว่าเสาไฟสีด้าน
ครับ
พอ อันนึงลงมานี่แง่งใส่หัวพอ
ครับ
เก็บพวงมาไล่คล้องข้อพอนี่เด้
โอ้
พวงมาไล่คล้องข้อพอ ที่แรกว่าเทพวงมาไล่เด้ข้อข้อข้อบอลมา
ครับ
บาข้อมาแล้วมันมาสลางอยู่อ๋อมันก็จะเปลี่ยนอย่างที่ว่า แต่พวกมานี่ก็มันเปลี่ยนแปลกขึ้นกันนี่
ครับ
ปรากฏว่าในโลกนี้มันก็ยังองค์ประกอบอันนี้มากกับซุปด้วยกันซุปด้วยกันรวดนะ เนี่ย
อืม
คือมันก็เปลี่ยนที่นี่
วันมันไปเรียกไว้
ว่านไปเรียกไว้แล้ว
<laughs>
ไม่ต้นนี้จะไม่ประตูโค้งแล้วเอิ้นโค้งนะ
ครับ
โค้งเพชรโค้งให้พ่อได้ทางออกให้พ่อได้ทางออกนะ
ครับ อืม
สามเสียกคุณเสียกนึงออกคุณลงห้วยคุณน่ะ
ครับผม
เสียกนึงเขาในบ้านเสียกนึงลงบ่อพุ่น หู้สนมอยู่คนนี้หู้สนมน่ะ
อืม
สนมหู้น้ำบุญอยู่คนนี้
ครับ
หู้หู้เปียวน้ำบุญวุ่นอยู่เนี่ย
บ่
นี่เด้ น้ำบุญหู้ห้าวอย่างนี้น้ำบุญ
ซุมื้อนี้ก็ยังมีบ่ล่ะพ่อ
นี่แต่ว่าจอกถม
อืม
หู้น้ำบุญหู้น้ำบุญ
ผู้นำบุญ
ครับ
อยู่ซื่อๆเป็นน้ำผุดขึ้นหันรอดวันเถอะ
เพราะฉะนั้นตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เริ่มต้นนี่ผมก็ฝันอยู่หลายปีละมักลาเอ้ยว่าท่าน ให้จงผมยาวเด้อว่าท่านเพราะว่าสิ บวชให้ว่าท่าน
อืม
จงสองปี ตัดถิ่มหนหวย
อืม
มาตัวมาปีนี้ว่าบักลาเอ้ยบันฮอดว่าเราจะได้บวชหรือว่าท่าน
อืม
ผมเลยจงผมยาวเด้นี่
โอ้ปกติก็พ่อก็
นี่
บ่ได้จงผมยาวหรอกติผมก็มาจงเนี่ย
บ่ดี จงสองปีอยู่แต่หนหวยตัดถิ่มหมด บ้านนี้มาเอิ้นบอกว่าได้ว่าละได้บักลามาบวชให้พ่อ
อืม ครับ
บวชน้ำพ่อเป็นฤาษีว่าท่านละว่าน่ะ
อืม
พ่อจะหูหนาตาวิเศษแต่ว่าหูหนานี่ให้พระพุทธอันนี้ก่อนนะ แต่พ่อพระพุทธเจ้าสาวท่านแต่ว่าบักลาตาวิเศษว่าท่านละว่าน่ะ
อืม
ก็ได้รู้ทุกอย่างเลยนะเนี่ย
ครับผม
ที่ว่าเขาทำทาพ่อแม่นี่เนี่ย
อืม
แต่เวลาบวชให้พ่อแล้วท่านละว่าน่ะ
ครับผม
เมื่อนั้นว่าพระเสียก็ห้าเอี้ย มึงพ่อที่ปรากฏการเห็นได้อท่านอะไรที่มัน พ่อใหญ่แม่ใหญ่ผมนี่ล่ะ
ครับ
พ่อใหญ่แม่ใหญ่ ผมนี่ล่ะอยู่นี่นะผมแล้วเพิ่นแล้วลูกหลานมาเป็นราคาเพิ่นเป็นทหารผู้รับใช้เพิ่นอยู่นี้
ครับ
พิซซ่าเพิ่นก็สอนให้
ครับ
วิซ่าผีบอก พิซซ่าผีบอก
อืม
คนบ้านเฮาก็ได้
ฤาษีนี่เพิ่นตั้งชื่อให้บ่ว่าบวชฤาษีนี่ชื่อว่าจั่งใดครับ
เพิ่นเดินในเสียงเพี้ยนผมกะเลยเวกคำห้องไปไม่ส่งเสียง
โอ้ อืม
แม่แม่เปี้ยงขึ้นสู้เวหาเพิ่นได้บอกลาดีดเพี้ยนนี่เทวดาฟ้าดินนี่ได้ยินมาท่าน
อืม
เทวดา ผมก็ขอเงินน้ำเหล้าเราไปซื้อเอาพินไม้เหล้าเนี่ย
ครับผม
พินนั่นเนี่ยหัวพญานาคนี่
ครับ
กระเบดตัวนึงกีตาร์ไฟตัวนึง พระดีดนี่วันตังยางตังยางรถ
อืม
ฟ้อนนี่มันยังก็ว่า หอยการ์ตูนไว้นะ
ครับ
ย่างไปหัวมันเคยมองมันไหม้มองไรก็เลยหอยการ์ตูนไว้กาวาลีการ์ตูนมันจะบ่มองไม้มองหัว
อืม
พอตาดีดนั่นก็นี่สิจุ๊บจุ๊บจุ๊บดูได้แล้วก็ได้
โอ
นั่นแหละปรากฏการณ์กันเนี่ยดิ
้ครับ
มาร่วมนี่นั่งผิงไฟอยู่หนาวๆควนไฟก็ขึ้นเอารถ
บ่ บ่
อยู่เอิ้นย้ายเวียนได้เวียนมาเบิ่งรถสิดอกปูมวนนั่นดอก มวน หลายอย่างอยู่วิทยุสิตั้งแต่เปิดฟังอย่างนี้
อื
เออปรากฏการณ์ใกล้ตัวอยู่จ้ะ
ม ให้ว่ามีมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นน่าอัศจรรย์วันถัดไป
เนี่ย มีหลายสิ่งหลายอย่างนี่เด้เล็บพอนี่เด้
อืม
หมุนอยู่ในป่าหญ้าบ่ได้นี่นี่เล็บพอเด้อนี่แล้วนั่น
เรียบน่ะติ
นั่นเล็บพอนี่เล็บพอนี่
อืม
มาบอกมาบอกให้ย่ำขึ้นก็
พอที่ยุงเสียขานี่โซ่ยุงเสีย
ครับ
ขานี่ยุงขี้นี่นะ ขานี่สิโซ่เนี่ย ยายเวียนเพียเล็บอยู่ในป่าเพียแล้วดอกใบไผ่โปกอยู่เนี่ยเด้อเนี่ย
ครับ ครับ
พ่อบ่ต้องเปิดเด้อเพิ่นบอกว่าบ่ต้องเปิด
หืม
เพิ่นบอกว่าบ่ต้องเปิด
อันเนี้ย
จ้า
ให้เปิดผู้เดียวบ่
อืมให้เปิดเบิ่งผู้เดียว
มันอยู่ในหั้นล่ะเพิ่นบอก
มันบอกข้างแล้วมันบ่
จ้า
เนี่ยเล็บพอมันไปยัง ตัวนี้ดามเพียว่าย่านปวกกินนี่สิดอกนี่ดามไม่เจนหล่อนดินเป็นมันไปแล้วนี่
อืม
เล็บพอนี่ฟังให้พอเนี่ย
ก็เลย ก็เลยมามัดไว้จังซี่
ฟังแล้วก็เลี้ยวทั้งนั้นก็แล่นไปซ่องอยู่พุ่นแล้วเพีย
ครับ
จินตนาการเอาละว่าน่ะเบิ่งเอา
อืม
แต่ว่าดอกไม้ปล่อยปลูกทั้งนี้
เดี๋ยวไปจินตนาการนำจักบาทก่อนบัด
เพราะสิบ่เห็นความงามของนี่นะ พี่น้องเอาน้องเข้ามาถ่ายรูปพ่อจะว่าจากงาม
โอ้เบิ่งอยู่ไกลๆเบิ่งในเบิ่งในโทรศัพท์แฮงงามบัดนี้พ่อเอ้ยมาเบิ่ง
นี่
มาเบิ่งมาเบิ่ง เอาให้เบิ่งครับจินตนาการบัดนี้ อ้าวพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเป็นอันใดเนาะบัดนี้
แต่ว่าเป็นรูปเป็นร่างมาตั้งแต่รถลากมาคนน่ะ เนี่ย
อืม
เมื่อเช้านี้บอกเพชรอันนี้เนี่ย
ครับ
พี่น้องไอ้น้องเขาสิมาแต่เช้าได้จุดธูปจุดเทียนมาสั่น
อืม
เนี่ย ตั้งแต่ดอกไม้นี่เจ้า ปลูกว่าเพชรสีก็บอกเด้เนี่ยเจ้าบอกเจ้าเขาอยู่นี่
ครับ อืม
เพราะมักสีเหลืองอยู่ขอบก็เอาสีเหลืองมาใส่นี่
ครับ โอ้
สีว่ามักก็ได้ง่ายคนนี้เนี่ย
ว่าเพื่อน ไม้นี่เป็นไม้หยังพอ
ไม่ดูแบบงั้นบ้าพอยัน เนี่ยไม่ดูเขาไม่แดง ไม่แดงไม่แดง
อืม ครับ เอา
ไม่แดง
ครับผมก็
ไม่นั่นนี่
ชัดเจนใช้ละตัวเลขเพื่อนน่ะมึงเอาตัวเลขมาจึงให้เพื่อนเบิ่งในจักบาทในบาทเบิ่งนี่นี่นี่
นี่เด้
บ่ตัวเลขที่เอ่อปู่ฤาษีให้นี่ล่ะปู่ฤาษีชื่อว่าจั่งใดก็พอ
พ่อจำดอนปู่ตาพระเขา
ผู้ฤาษีนี่ ส่วนมากเพิ่นจะเอิ้นในเสียงเพี้ยนนะบางลาซื้อกระเวกเด้อ
โอ
กระเวก
้ฤาษีกาลเวกตาทิพย์
กาละเวกคำห้องไปไม่ต้องเสียงระวังที่ไม่ไม่เพียงขึ้นสู่เวหา
ครับ
นะขึ้นสู่เวหาพอดีบางลาดีดขึ้นยังไงเพิ่นเอิ้นกาละเวก
อืม
กาละเวกดีมันสิห้องกลางคืนกับกาเว้าน่ะกาดำมันห้องกลางเว้นแล้วว่าน่ะ
ครับ
แล้วเราสิว่าไปงั้นล่ะ
เอาสาเหตุที่เลขหลายตัวนี่ว่าแม่นหยังเด้อพ่อพี่น้องแล้วก็คือตัดออกจากเลขตัวเดียวนั่นล่ะอ่า พอจำเพิ่นตัดให้นะครับ ตัดออกมาให้
เพียผู้ปึกว่าซั่นดอกเราว่าอยู่เพียผู้ปึกบ่หยัง
ครับ คือเพิ่นบอกว่าเพื่อผู้ปึกว่าซั่นว่าสำหรับตัวเลขนี่การมันก็มีหางเดียวล่ะแต่ว่าบัดนี้มามาเพื่อขึ้นเพื่อลงแปดกับสามตัวเดียวกันเพิ่นวางซั่น อืมก็เลยเป็นที่มาของแปดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดหกนี่แหละ
เลยซ่อน เลยซ่อนเลขเขาอีกซื่อๆซ่อนเลขเขาอีกซื่อๆเลขเลขเลขตัวเดียวกันละ
ครับ ครับ แต่ว่าสองตัวนี่ก็ตัดออกมาจากสามตัวที่อ่าพอจำได้เฮ็ดไว้เด้อพ่อพี่น้องเด้อก็แคปหน้าจอไว้
นี่เราบอกบอกเลี้ยงเขาก็ได้
อ่าก็ลองเอาไปวิเคราะห์เบิ่งก็จะได้โชคได้ชัยนำกัน
ก็ซื้อตัวนี้กันดอกว่า
งวดวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้านี่เด้อพ่อพี่น้องเด้อ แคปจอไว้ อ่าคลิปนี้ก็คือที่ยาวพอสมควรแล้วยี่สิบนาทีเต็มๆแล้วครับตอนนี้ครับ อ่าก็ลองเอาไปวิเคราะห์เบิ่งครับพ่อพี่น้องครับ ตั้งช่องกันนำเสนอให้เป็นแนวทางให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมถึกพิจารณากันครับพ่อพี่น้องครับ อ่า ถ้ามักกะจัดกะคัดกะพานครับมาก็ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้พร้อม อ่าเดี๋ยวจังไรมีความคืบหน้าจังไรในส่วนของพ่อจำดอนปูผาขาวนะครับ หรือว่าอ่าฤาษีกาละเวกเสียงทองนี่นะครับ ให้ติดตามไว้ครับ อ่ะขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมอ่างวดสิทอดสิเถิงในการมีโชคมีชัยกันสุขหูสุขคนสมความมุ่งมั่นปรารถนาครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ